วันนี้แป๊ะซะเพื่อนสนิทของแตงโมนิดานะได้มาร่วมชมการจำลองสถานการณ์การตกเรือนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณแป๊ะซะกันค่ะ
ตื่นเต้นนะครับ แล้วก็รู้สึกกลัวเหมือนกันนะ
อืมอืม
คลื่นน้ำวันนี้ค่อนข้างแรงเหมือนกันลมค่อนข้างแรง
อืม อืม
ก็มีพี่สื่อมวลชนออกมาเยอะมากมาย
อืม
เยอะมากๆเลยครับมาให้ความสนใจ วันนี้แค่วันซ้อมแต่พรุ่งนี้นะวันจริงพรุ่งนี้สื่อมวลชนน่าจะเยอะกว่านี้
อืม อืม
นั่นแหละไปดูบรรยากาศดีกว่าว่า เป็นยังไง
อะไรทำให้เรา คิดอยากที่จะมาเฝ้าดูการจำลองสถานการณ์ครั้งนี้
เพราะว่าผมอ่ะดูข่าวแล้วแต่เราติดตามตั้งแต่ในโซเชียลแล้วครับแล้วก็คือในโซเชียลมันแบบกระแสแบบเยอะมากๆผมก็แอบติดตามแล้วก็ฟังในทฤษฎีต่างๆแล้วก็ความน่าจะเป็นผมก็รู้สึกว่ามันอยากเห็นจริงๆนะเพราะว่าเกาะเมื่อ2
อืม
ปีที่แล้วเนี่ย2 ปี3 ปีที่แล้วเนี่ยเราไม่เคยนึกถึงความเป็นไปได้เลยของการที่จะไปขี่ที่ท้ายเรือถูกไหมครับ
คือคนมันนึกภาพไม่ออกว่า
ไม่ออกครับว่าความเป็นไปได้ของการไปนั่งฉี่ใช่
เป็นไปได้จริงเหรอ อืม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 
จนมันมีการจำลองเหตุการณ์ขึ้นมาเนี่ยทุกคนก็จะเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับเรื่องของการนั่งฉี่นี่คือประโยชน์ของการที่อาจารย์นั้นได้ออกมาทำมันลงทุนในการที่จะทำอะไรเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าตาสว่างขึ้นมา
อืม ใช่ใช่
ไปนั่งฉี่มันเป็นไปไม่ได้เลยจากวันนั้นนะครับที่ผมได้ไปสังเกตการณ์ในการจำลองการตกเรือของเพื่อนผมนะแตงโมเนี่ยคลื่นกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยแรงมากไม่ต้องแค่นั่งหรอกครับแค่ยืนฉี่ผมว่ามันก็ยังลำบากเลยอ่ะด้วยความที่มีคลื่นมันแรงมากแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของความเร็วของเรือด้วยยิ่งความเป็นไปได้ยิ่งน้อยมากๆเลยผมรู้สึกว่าตรงเนี้ย
อืม อืม
มันมีข้อน่าสงสัยเยอะแยะไปหมดเลยครับแต่ทำไมเมื่อ 2 ปี3
อืมอืม
ปีแล้วทำไมเราถึงไม่พูดกันถึงเรื่องนี้
อืมอืมอืม
นี่คือสิ่งที่ผมสงสัยและผมเองผมก็รู้สึกโทษตัวเองว่าแล้วทำไมตัวผมเองถึงไม่สงสัยเหมือนกับอาจารย์มั่งวะตอนนี้สังคมอ่ะมันบิดเบี้ยวไปขนาดไหนว่าอำนาจเงินอำนาจของคนที่มีตัง
อืม อืม
อิทธิพลต่างๆว่าเด็กใครคนของใครที่มันเป็นเรื่องของใครมันสำคัญมากกว่าความเป็นความตายของมนุษย์หนึ่งคนหรอนี่ขนาดเพื่อนผมเป็นดาราดังนะครับเพื่อนผมเป็นนางเอกนะถ้าเกิดไปตาสีตาสาเป็นคนที่ไม่มีตังหรือแบบไม่ได้มีเงิน
อืม อืมอืม อืม อืม อืม
ทำยังไงคราวนี้ไม่ตายฟรีเหรอครับ ถูกไหมครับนี่คือความเหลื่อมล้ำของสังคมนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกคนเฉยๆว่าช่วยกันนะครับช่วยกันอย่าให้เรื่องนี้เงียบ
อืม
ผมไม่กลัวอำนาจมืดใดๆทั้งสิ้นผมแค่รู้สึกว่าพวกเพื่อนผมต้องไม่ตายฟรีจะตายด้วยกรณีแบบไหนก็ตามแต่อย่าทำให้มันบิดเบี้ยวไปกว่านี้เลยอย่าทำให้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันซับซ้อนไปมากกว่านี้นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับสังคมอยากให้ทุกคนช่วยให้กำลังใจให้กับคดีของโมด้วยนะครับจากข่าวที่ผมได้ฟังมานะครับที่มี GPS บนเรือครับผมที่มีตำแหน่งที่ไปหยุดอยู่ตรงวัดค้างคาวเนี่ยผมก็แอบสงสัยนะครับว่าทำไมถึงไป GPS ถึงไปหยุดอยู่ที่วัดค้างคาวเป็นเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงแบบนั้นผมอยากจะให้คนบนเรือเนี่ยออกมาชี้แจงถึงกรณีที่ตำแหน่ง GPS ของเรือเนี่ยทำไมถึงไปจอดที่วัดค้างคาวนานเป็นชั่วโมงแบบนั้นแวะทำอะไรกันครับผมอยากจะให้คนบนเรือเนี่ยออกมาชี้แจงตรงนี้ให้หายข้องใจแล้วก็หายสงสัยสักทีครับตอนที่ผมนั่งเรือไปแล้วก็ไปจอดอยู่ตรง วัดค้างคาวอ่ะผมก็แอบ อธิษฐานนะครับแล้วก็แอบรำลึกถึงโมแล้วก็พูดถึงโมอยู่ในใจ พูดบอกว่าแบบโม ถ้ามึงอ่ะยังสื่อสารกับกูได้ในตอนนี้น่ะกูอยากให้มึงนั้นได้แบบรวบรวมพลังของมึงทั้งหมดเลยอ่ะแล้วก็ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดเลยให้ไปช่วยกับคนที่เขากำลังช่วยเหลือในเรื่องของการคลี่คลายคดีของโมขอให้มึงอ่ะได้ช่วยเนี่ยชี้ทางให้มันคลี่คลายสักทีนึงไม่ว่าคดีจะเป็นออกมาในรูปแบบไหนขอให้โมได้ชี้ทางออกเป็นแบบนั้นเป็นคดีฆาตกรรมหรือจะเป็นคดีอุบัติเหตุก็ขอให้มันเป็นแบบนั้นขอให้โมได้ชี้ทางแล้วก็ขอให้ได้ปลดปล่อยกับให้ทุกอย่างมันคลี่คลายออกมาได้ออกมาได้เร็วที่สุดเพราะทุกคนยังข้องใจเกี่ยวกับเรื่องการตายของมึงอยู่ในตอนนี้นี่คือสิ่งที่ผมอธิษฐานแล้วก็สื่อสารกับโมในฐานะของความเป็นเพื่อนกันในตอนที่ผมที่เรือจอดอยู่ที่วัดค้างคาวครับอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมสงสัยมากๆเลยนะครับก็คือประตูระบายน้ำบางกรวยที่อยู่ติดกับวัดค้างคาวอะครับคือที่เมื่อ2 ปีที่แล้วที่ผมได้ดูคลิปที่สสเต้ได้ออกมาพูดว่าเจอหยดเลือดผมไม่ทราบนะครับว่าหยดเลือดนั้นนะเป็นหยดเลือดของใครหรือจะเป็นหยดเลือดของโมหรือเปล่าเป็นเลือดของโมหรือเปล่าผมไม่ทราบแต่ถ้าเกิดเป็นเลือดของโมจริงๆเนี่ยความรู้สึกของผมอ่ะแอบคิดนะครับว่าโมมันต้องเจออะไรบ้างวะทำไมเพื่อนผมต้องมาเจออะไรแบบนี้ทำไมต้องถ้ามันเป็นแบบนั้นถ้าเป็นเรื่องของโมจริงๆนะครับนี่ผมไม่ได้กล่าวหาใครแต่ผมแค่รู้สึกว่าโมมันไปทำอะไรให้พวกคนเหล่านั้นน่ะทำไมคนเหล่านั้นถึงได้มาทำกับโมแบบนี้ทำไมถึงไม่มีใครมาดูแลโมหรือไม่มีใครมาปกป้องโมเลยในตอนที่โมที่ต้องการความช่วยเหลือเพราะโมอ่ะไม่ใช่คนใจไม้ไส้ระกรรมอะไรเลยโมเป็นคนที่น่ารักกับทุกๆคนมากแต่ทำไมโมจะต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้ถ้าเกิดหยดเลือดนั้นเป็นหยดเลือดของโมจริงๆอะครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมสงสัยมากๆเลยก็คือในเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์ของแตงโมเนี่ยทำไมอยู่ๆถึงไปโผล่อยู่ที่ร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือ
อืม อืม
จริงๆแล้วคดีเนี่ยจะออกมาเป็นรูปแบบไหนผม ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันแต่สิ่งที่ผมอยากจะรู้และอยากจะให้คนบนเรือออกมาให้คำตอบกับข้อสงสัยทุกๆข้อสงสัยเนี่ย ออกมาอธิบายให้ผมฟังหน่อย ในกรณีต่างๆอย่างเช่นสัญญาณโทรศัพท์มือถือว่าทำไมถึงไปโผล่อยู่ที่ร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือช่วยชี้แจงให้ผมฟังหน่อยอยากจะทราบครับว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นวันนั้นผมวันที่มีการแถลงข่าวในเรื่องของการจำลองเหตุการณ์ของแตงโมนะครับได้มีโอกาสได้เจออาจารย์ปานเทพตัวต่อตัวเลยผมก็เดินเข้าไปแนะนำตัวท่านนะครับว่าขอบคุณนะครับอาจารย์ปานเทพผมเป็นเพื่อนสนิทแตงโมอาจารย์ก็บอกอ๋อครับครับครับแล้วผมก็บอกว่าผมมาแอบติดตามข่าวแล้วก็มาให้กำลังใจอาจารย์นะครับว่ามันมีคนที่ออกมากล้าที่จะมาทวงความยุติธรรมให้กับเพื่อนผมเพราะว่าผมได้ยินข่าวมาเยอะมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของคนที่มีแบ็คอย่างนั้นแบ็คอย่างคนใหญ่อย่างนี้จนได้เจออาจารย์ที่กล้าออกมาพูดอย่างเงี้ยผมขอบคุณอาจารย์มากๆเลยผมก็เลยพูดกับอาจารย์แบบนี้ครับส่วนในเรื่องของคดีจะออกมาเป็นแบบไหนผมก็อยากจะให้อาจารย์นั้นช่วยให้ถึงที่สุดแล้วก็ขอบคุณอาจารย์อาจารย์เขาก็บอกว่าเขายินดีแล้วก็ยินดีช่วยเหลือแล้วก็ไม่อยากให้สังคมมันดูเหลื่อมล้ำไปมากกว่านี้นี่คือสิ่งที่อาจารย์เนี่ยพูดกับผมแบบนี้ครับ
อืม หลังจากที่ได้ให้สัมภาษณ์ทั้งเพจพี่แล้วก็สื่ออื่นๆมีคอมเมนต์จากแฟนคลับของแตงโมที่ส่งมาให้แป๊ะรู้สึกยังไงบ้าง
ผมต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับผมที่เป็นแฟนคลับของโมที่มาให้กำลังใจผมในทุกๆโซเชียลเลยทุกๆช่องทางเลยครับเนี่ยขอบคุณจากใจมากๆเลยนะครับอยากจะให้เพื่อนผมอ่ะได้มาเห็นว่า โม มึงดูนี่มีแต่คนรักแล้วก็เป็นห่วงมึงมากๆเลยนะคนทั้งประเทศอ่ะเขาให้กำลังใจแล้วก็ ยังรักมึงอยู่เสมอ เหมือนเดิมเลยผมอยากจะให้โมเห็นว่าในตอนนี้มีแต่คนต่อสู้เพื่อโมแล้วก็รักโมขนาดไหนขอบคุณแฟนคลับของโมมากๆเลยนะครับสำหรับกำลังใจที่ส่งมายังผมแล้วก็คนที่กำลังต่อสู้เพื่อโมขอบคุณจริงๆนะครับ